Wir fahren schon ein bisschen früher. Ich rufe die Dings an, die Tochter von der Hermine,
Hermine,
ob wir schon vorher zu ihr kommen können. Und dann in den fahren. Aber langsam, ganz langsam. Von
Krankenhaus.
Krankenhaus und
Und
Grapefruit. Also von AMS das, ja. Von AMS das mitnehmen.
Tun auch.
Ja, aber das steht eh drinnen in der Beim.
Ja,
Aber nimm's mit.
Dann alles. ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะบีก็มีนัดนะคะกับ AMS อีกแล้วนะคะ วันนี้บีจะไป หาคุณหมอนะคะ AMS เขาส่งเราไปหาคุณหมอค่ะ เพื่อที่จะไปวัดดูว่าสภาพร่างกายของเรานะคะ กี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะทำงานได้นะคะ วันนี้ตอนเช้าจ้ะ หิมะตกจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่า ตกน้อยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะก็มีหลายอย่างต้องทำนะคะ เราก็เลยพากันออกจากบ้านแต่เช้านะคะ <laughs> ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย วันนี้นะคะบีก็มีนัดกับทาง AMS ค่ะ ตอนเวลา 10 โมงครึ่ง แต่วันนี้เราสองคนก็จะออกจากบ้านกันก่อนเวลา เพื่อนเขาก็ขอความช่วยเหลือมาให้แฟนของเบียร์ค่ะ ไปช่วยยกโซฟาของลูกสาวเขา เพื่อที่จะเอาไปไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อนนะเขาก็จะอยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งไกลแต่ว่าลูกสาวอะค่ะอยู่ในวีน ตอนนี้แฟนของบีก็กำลังขับรถผ่านพระราชวังเชิญบุญ ซึ่งอยู่ที่เขต 13 พระราชวังเชิญบุญนะคะ ก็จะมีความสวยงาม แล้วก็จะมีพื้นที่นะคะกว้างขวางมากๆ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นสวน แล้วก็จะมีหอคอยนะคะ เอาไว้สำหรับให้เรานะคะชมวิว และถ้าใครนะคะอยากจะไปชมสถาปัตยกรรมข้างในนะคะ ในห้องนะคะ แต่ละห้องเราก็จะต้องซื้อบัตรเข้าไปค่ะ และปีปีหนึ่งนะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเยี่ยมชมที่พระราชวังเชิญบุญนะคะจำนวนมาก บีก็เคยมานะคะที่พระราชวังเชิญบุญเนี่ยครั้งหนึ่ง ตอนนั้นก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะ แล้วก็จะพยายามนะคะซื้อบัตรเข้าไปข้างใน เพราะว่าเราอยากเข้าไปเห็นสถาปัตยกรรมข้างใน แต่ว่าเขาขายเป็นรอบๆ แล้วก็คนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ เราก็เลยซื้อบัตรไม่ได้ ครั้งนั้นนะคะ เราก็เลยไม่ได้เข้าไปดูข้างใน แต่เราก็พากันไปที่ด้านหลังนะคะ เพราะว่าด้านหลังเขาก็จะจัดสวนนะคะ สวยงามมีดอกไม้นะคะ แล้วก็เราก็พากันขึ้นไปบนหอคอย แล้วก็ไปชมวิว และกลับมาที่นัดของบีวันนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่บีไปที่ AMS นะคะ ไปพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องการหางาน แล้วก็มีเรื่องของอาการป่วยนะคะ มาร่วมด้วย ทาง AMS เขาก็เลยส่งบีมาที่ Pensionsversicherung ตรงนี้นะคะก็จะเป็นศูนย์ราชการนะที่เขาทำเกี่ยวกับคนที่เกษียณอายุ หรือว่ามีอาการป่วยนะคะ เขาก็จะมีคุณหมอตรวจเช็คร่างกาย ทาง AMS เขาส่งบีมาที่นี่เพื่อที่จะให้คุณหมอตรวจดูอาการของบีว่าแขนของบีอะค่ะ มันมีแรงกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ สามารถที่จะทำงานอะไรได้บ้าง ตอนนี้นะคะกำลังพากันวนหาที่จอดรถค่ะเพื่อนๆ แล้วบีก็มาเห็นตึกตรงนี้นะคะ บีก็เลยถามแฟนบีนะคะ แฟนบอกว่าตึกตรงที่เราเห็นอยู่นะคะ คือตึกเก่านะคะ เป็นของทหาร มีอายุประมาณ 150 ปีค่ะ เข้ามานะคะก็ไม่มีที่จอดรถ เพื่อนๆจะเห็นว่าที่จอดรถนะคะ มันว่างอยู่ แต่ว่าขาจรอย่างเราอะค่ะ ไม่สามารถที่จะมาจอดได้ จะจอดได้ก็แต่เฉพาะเบอร์นะคะ ที่เขาเขียนไว้นะคะ มันก็จะมีที่จอดรถประจำของรถแต่ละคันค่ะ สรุปแล้วพวกเราก็เลยจะต้องวนนะคะ ไปหาที่จอดรถใหม่
ตอนนี้นะคะเราก็จอดรถไว้ที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ แล้วเราก็เดินมา อากาศหนาวมากเลยเพื่อนๆ ดูหน้าบีแดงหมดเลย Pensionsversicherung นะคะ
Doktor, ha? Hat er noch nicht gehabt.
<laughs> แฟนเล่าให้ฟังนะคะว่าตรงเนี้ยที่เรามาใช่ไหม ก็จะเป็นแบบหมอนะคะ ที่เขาตรวจเช็คว่าร่างกายเราอะโอเคไหมกี่เปอร์เซ็นต์ที่ว่าไม่สามารถทำงานได้แบบป่วยนะคะ แล้วทีนี้ ตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นศูนย์รวมแบบสำหรับคนที่จะเกษียณด้วยนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาก็แบบว่า อยากได้เงินเกษียณแล้วก็ไม่อยากทำงานนะคะ แต่ว่าพอบีเข้าไปอะค่ะ คือว่าบีอะมาเช็คว่าบีป่วยนะคะ แล้วแต่ว่าบีอยากทำงาน <laughs> มีงานอะไรที่บีสามารถจะทำได้อะไรประมาณนี้ค่ะ อากาศหนาวมากนะเพื่อนๆ <laughs> อากาศที่วีนวันนี้นะคะ ที่บ้านเราสเตอร์ซิ่งนะคะลบ Wie viel Grad in die Früh Schatzi?
Was in Stössing?
อ่าฮะ
Minus 4, minus 3, minus 4.
เมื่อเช้านี้อ่ะ-4 -5นะคะ
Hochgeschätzt minus 5.
อือฮึแต่พอเรามาที่วีนนะคะ-1จ้ะเพื่อนๆ ที่บ้านเราก็ค่อนข้างจะเย็นกว่า ตอนนี้เสร็จงานแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแฟนบีจะส่งบีกลับบ้าน แล้วก็แฟนบีก็จะไปทำงานต่อค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้โห ชัดสิ โทนี่สโตน
Burger?
ไหน is a burger.
Wirklich ein Burger?
อืม
Sind da?
โยโยมาเคอีก เพื่อนๆคะเมื่อเช้านี้เนาะเราแวะกินเบอร์เกอร์นะคะ แล้วบีกินไม่หมดบีก็เลยห่อใส่ กระดาษทิชชู่มานะคะ แล้วบีก็วางไว้ตรงหน้ารถตรงนี้ แล้วเราก็ไปทำธุระกันนะคะ โทนี่นะคะ ขโมยกินค่ะเพื่อนๆ ดู ฉลาดด้วยนะ กินข้างในมันนะคะ กระดาษยัง เหลืออยู่นะคะ บีห่อไว้อย่างดีเลยนะเพื่อนๆ
บีนะคะเข้าไปหาคุณหมอนะก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายค่ะ เวลาที่คุณหมอเขาซักประวัติเรา เขาก็จะอัดเสียงไว้เลยค่ะ ไม่ต้องมาพิมพ์ใส่คอมพิวเตอร์นะคะ ให้มันยุ่งยาก มันก็เลยสะดวกแล้วก็รวดเร็ว เข้าไปข้างในนะคะ คุณหมอเขาก็จะซักประวัติน้ำหนักส่วนสูงนะคะ การรักษา ที่ออสเตรียนะคะ ตอนนี้รักษาที่โรงพยาบาลไหน แล้วก็กินยาอะไรนะคะ เราก็จะบอกกับคุณหมอทั้งหมด แล้วเขาก็จะเช็คร่างกายเรานะคะ ให้เราบีบมือกำมือนะคะกับคุณหมอว่าแรงนะคะ ของมือข้างซ้ายกับข้างขวาเราเนี่ยค่ะ มันเท่ากันไหมสม่ำเสมอกันไหม เช็คปอด เช็คหัวใจนะคะ และคุณหมอนะคะเขาก็ขอก๊อปปี้เอกสารที่คุณหมอเขาคิดว่ามันสำคัญนะคะ แล้วก็จำเป็น การที่เรามาหาคุณหมอวันนี้นะคะ เราก็ยังไม่ได้คำตอบเลยนะว่าเราสามารถที่จะทำงานได้ไหมนะคะ เพราะว่า คุณหมอนะคะเขาก็จะเช็คร่างกายเรา หลังจากนั้นเขาก็จะส่งเอกสารนี้นะคะ ไปให้ทาง AMS กลับคืนนะคะว่าบีอะค่ะได้มาหาคุณหมอตรวจเช็คร่างกายเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วคนที่จะเป็นคนบอกเรานะคะก็คือทาง AMS ว่าเราอะค่ะสามารถที่จะทำงานได้ไหม และเรานะคะจะรู้ได้ยังไงว่าเราสามารถที่จะทำงานได้หรือเราทำงานไม่ได้นะคะ ทาง AMS เขาก็จะส่งจดหมายนะคะมาทางที่อยู่ของเราค่ะ ว่าเราอะสามารถที่จะทำงานได้ไหมหรือว่าทำงานไม่ได้ และเดี๋ยวเรานะคะมาลุ้นกันว่าทาง AMS นะคะเขาจะมีจดหมายตอบกลับบีมาว่ายังไง และถ้าบีได้คำตอบนะคะจาก AMS แล้วบีก็จะต้องทำอะไรเป็นขั้นตอนต่อไป บีก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ หลังจากที่บีนะคะได้คุยกับคุณหมอทาง Pensionsversicherung เสร็จเรียบร้อย แฟนของบีก็จะขับรถนะคะ กลับมาส่งบีที่สเตอร์ซิ่ง แล้วแฟนของบีก็จะต้องออกไปทำงานต่อค่ะ บีนะคะก็อยากทำงานแล้วก็หาเงินค่ะ บีอยากแบ่งเบาภาระแล้วก็ช่วยลดรายจ่ายของแฟน การใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายเลยนะคะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะกำลังใจจากครอบครัวแล้วก็สามีค่ะ ถ้าไม่มีเขาวันนั้นก็อาจจะไม่มีเราในวันนี้ และนี่ก็คือประสบการณ์และก็เรื่องราวของบีที่บีนะคะอยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของบีฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆเม้นท์ทุกๆไลค์แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ไม่ทิ้งกันไปไหน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามากดติดตาม และถ้ามีอะไรคืบหน้านะคะบีก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะในวิดีโอ การใช้ชีวิตนะคะอยู่ในต่างแดนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ในการใช้ชีวิตเพราะว่าจะต้องอยู่แต่ในบ้านนะคะ ข้างนอกอ่ะบางทีอ่ะเราเห็นมีแสงแดดนะคะ แต่ว่าข้างนอกมันหนาวมากๆเลยค่ะ มันไม่สามารถที่จะออกมาทำอะไรได้ บีก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขในการรับชมวิดีโอ บีก็เก็บบรรยากาศสองข้างทางแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรียนะคะ มาฝากเพื่อนๆ เมืองที่บีมาอยู่นะคะ ก็จะชื่อเมืองสเตอร์ซิง ส่วนภูมิประเทศนะคะก็จะเป็นภูเขาทุ่งหญ้านะคะ สลับกันไป แล้วก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างที่จะหนาวกว่าพื้นที่อื่นๆ
มาถึงบ้านแล้วค่ะ <laughs> โทนี่ก็วิ่งหนึ่งรอบแล้วนะคะ มานี่เร็วลูก ไป <laughs> ตอนนี้นะคะ แฟนของบีก็มาส่งบีที่บ้านค่ะ เดี๋ยวแฟนบีจะออกไปทำงานอีกค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฟ้าสวยเนาะ <laughs> ท้องฟ้าสวยมากเลย ทีนี้สวัสดีครับก่อนเร็วไปเข้าบ้านกันแล้วทีนี้ เข้าบ้านกันครับ
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.